ครับ กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คนที่กำลังรับชมช่องว่าสันช่องปานช่องทีวีเนาะ <laughs> เขาเอิ้นว่าช่องเลาะกินเลาะเที่ยวนะครับ เป็นช่องเลาะกินเลาะเที่ยว หาแนวกินแนวแซ่บๆมากินให้พี่ให้น้องเบิ้งผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับคันนอนบ่หลับก็มาฟังเพลงอยู่ทางห้องวาดศิลป์สตูดิโอนะครับเป็นห้องบันทึกเสียงครับขั้นกินข้าวบ่แซ่บก็เข้ามาเบิ่งช่องเลาะกินเลาะเที่ยวสำหรับพี่น้องบางคนเพิ่นว่าอันกินแล้วมีน้ำยาล้างหัวเทปจักมันแม่นล้างหัวเทปแบบใดเบิ่งก่อนนะหาแนวมากินก่อนพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบอกขอบใจขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องอ่ะนี่ <laughs> กินเป็นคือกันครับพี่น้องแนวนี้ก็ได้ อ่ะแซ่บๆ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 เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้ออันพญาหมาน้อยอย่าเฝ้าเข้ามาเด้อ <laughs> โอ้ยหมาน้อยสมุนหลายคักอันนี้ไส้ถักเปียอยากกินจังซี่บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อแบบนี้เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นกินบ้าคือคักแท้ไส้ถักเปียไส้ถักเปียแซ่บครับพี่น้องบ่ทันได้กินอยู่ก็ว่าแซ่บแล้วครับพี่น้องโอ้ยผู้ใดเห็นผู้ใดอยากกินก็ลองไปซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องไส้ถักเปียครับพี่น้องผมพี่น้องผมบัดนี้เฮาสิมีอุปกรณ์กรรไกรกับกรรไกรห่างๆตำมักทั่วครับพี่น้องนี่มันเป็นตำมักทั่วเด้อพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวให้เบิ่งตำมักทั่วแซ่บเอ้ยคักนี่ตำมักทั่วกับขัวกุจีไว้บ่แม่น <laughs> ตำมักทั่วกับไส้ถักเปียครับพี่น้องไส้ถักเปียกินแซ่บๆเบิ่งก่อนนะเบิ่งตัดมันยำเบิ่งจักบาทดูนี่ขมอำลำมันเจอใส่ขมบ่นี่ <laughs> ขมดีมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อมาแซ่บน้ำกันแซ่บ
กินแกงขาหมูมันหลายๆเบิ่ง
ข้าวเหนียวก็มีมาน้ำยาล้างหัวเทปมันต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าหันพระพุทธไปแล้วพระธรรม
เจ๊เบิ่ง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 เจ๊เบิ่ง
พญาหมาก็หลายครับขมอำลำครับพี่น้องมักขมอยู่แล้ว <laughs> คักหลายคักหลายครับ ของแซ่บ ผักกาดหอม ผักหอมป้อมตัวนี้ผักหอมป้อมผักสะระแหน่ก็มีเบิดบัดนี้มีฮอดตำบักทั่วบัดนี้พี่น้อง ตำบักทั่วปีแซ่บอย่างคัก ผู้ใดบ่เคยกินบักทั่วปีคือสุดยอดของบักทั่ว ทำแซ่บเบิ่งก็ดู แน่ขอพระสงฆ์อีกจักบาทดูบัดนี้แล้วได้บัดนี้ <laughs> พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่เกี่ยวกันกับเพิ่นเลยโอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยน้ำตามนิดนึงก็ได้ว่าซั่นย่านเจ็บท้องว่าซั่น <laughs> ของดีของแซ่บคัก
เอามาแน่คุยกัน เอามา
กินไปกินไปอยากกินส่วนสิ้นส่วนใดก็ตัดโลดบัดนี้พี่น้อง ใช้กรรไกรตัดเลยครับพี่น้องโอ้ยสงสัยกรรไกรห้างอยู่นี่ <laughs> แซ่บครับตำบักทั่ว
จะมันมาแล้ว เดี๋ยวจะฮับ หาบ่ อย่าหายแล้วก็เดี๋ยวนี้ อยู่ใส่บ้าน
ตัดเลยบัดนี้พี่น้องตัดตัดฉับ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  ที่มันแซ่บครับเด้อ ตำบักทั่วปีมันเข้าท่าเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
เพอสามกินกระเพากระเพอเอ้ยอยู่ว่าเออนี่นะโย
เป็นทำไมไป
อยากกินชิ้นไหนก็ตัดเอา
เอาอาหารให้กินก็ใครเลย ห่าน เอาไปแรก ห่านก็เอาอาหารให้กินแล้ว เออหอย
มันเยอะมันท้องมันเยอะ กินไหม งั้นก็ลง
บรรยากาศยามค่ำยามแลง <coughs> นี่หยังหาแต่แนวกินมากินกันพี่น้อง
ในมันกินกับได้ ไอ้ตังบ่
ไปตัน
เพื่อนแซ่บ
ไม่ได้แพ้ คน
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากแซ่บหาแนวกินแซ่บๆมานั่งกินนำกันครับพี่น้อง หอมดี
ยายว่า
นี่ตำมักทั่วปีพี่น้องตำมักทั่วปี
เดี๋ยวแรกเอา
ย่างไส้ถักเปีย
รถมัน
ผักแห้ง มามามาพี่น้องกินกัน กำลังคัก โอ้ย อย่านะ <laughs> อย่า
คนเบิ่งจะเห็นอยู่นะ ไม่ใช่ว่า
พี่น้อง เนี่ยไส้ถักเปีย ปึ๊ด ปึ๊ด <laughs> ปึ๊ด เอาเงี้ยบ่ได้ พุ่นน่ะมีแต่แนวแซ่บๆบัดนี้ โอ้โหมองแซ่บ อื้อหือ คำเขาบอกไง ความแสบหลาย
โอ้ยยาแล้วทางนี้น้ำของน้ำก็ได้ กินมันยา ยา
เอาได้ไม่ทอดได้ซื้อ
ทอดแล้วเราก็เราก็คู่ก็
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ไผว่าหยังก็ตามก็ให้กินอิ่มๆซะก่อน อื้อหือ หล่นปึ๊ดเอ้ย <laughs> ขมอำลำเลยพี่น้อง ใส่หมู ไม่ได้แซ่บ
จะได้ยาหอม
มาสั่นแล้ว มาสั่นไปกิน
ยาหอมมันก็เอาหากิน
อื้อหือ
โอ้ยบ่อีเดียว
จะไปใกล้กันนะไก่
ไป เดี๋ยวทานแล้ว
เบิ่งพี่น้อง <laughs> เวียงกับป่านะครับ ป่าสมุนไพร นี่คือหอมชีหอมชีฝรั่ง แต่ว่ามันเป็นหอมชีแบบบ้านๆยำกรอบ เห็นไหมครับ อื้อหือ
เอ้า ใจมาเลย
โอ้ยหากมาหากมา
โอ้
มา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 กินน้ำกันเด้อนั่นมา รุ่งบนถาม อืม อืม
มาสมอสมีเว้ย
อืม มาแม่มาแม่มา อืม
โอ้ลูกชายมากมาปราบว่าจะบ้าเมื่ออีกบ้านนี่
ลุงมาลุงมา อืม มามากินน้ำกัน
เอาเลยเอาเลย
ตำมักทั่วเคยกินบ่นี่นี่นี่เคยกินบ่นี่
กินยัง เป็นยัง
ใส่หมูสั่นแล้ว
สดเด้อ
เอายำมึงด้วย
เปิดของเบิด
ถึงห้องโตมา
เอาจับเอา
ไม่ซื้อ
เอ้ยยำเบิ่ง แซ่บบ่บัดนี้ นั่นขมอำลำได
ถึงเบอร์ตัวเอง
<laughs> เออ
มันไม่กินซีดมันกินมัม
โอ้ย เออนี่กินซีน <laughs> บ่กินซีนไปร้อยกินมั่มบ่ติ มั่มหยังล่ะบัดนี้
มัมควายเออมัมหมู
มั่มก็มั่มเนื้อวัวอีก <laughs> อือหือ
บ่ห้องเด่นก็เลยวะ
เพลงห้องโตตอนเขามาห้องเขาห้อง
ว่า
ตอนเขาเริ่ม
แซ่บ
คือกินผู้เดียว
อืม
ไรสดอีก
อืมไล่สดเด้ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้ออืม
ถึงเบิ่งอีกเนาะ
อืม
กินนะแม่
เอาอีกคำหนึ่งเอาคำหนึ่ง อย่าคำไหนเนี่ย
อืมเอา
คำไหนบ่นะ
ทำนี่เนาะ
นั่งรถกิน
ปึ๊ด
บ่นั่งมันจะกินหลาย
อืม
กินหลายแต่นี่คือโต
อืมเนี่ย
กินสา
กินอีก
เยอะเลย
อืม โอ้ย
มื้อนั้นกินผักกระเดากันพอแห้ง
ขม
กินมัมกินมัมก็เห็นบอกเจ็บคอตลอดเจ็บไขมันน่ะ
เออ เออ
นอนกินซีนนั่นแหละ
กินซีนก็ได้คือเก่าละเฮ้ย
พวกไขมันเด้อ
ไขมันหลายเนาะเออแม่นอยู่
กิน
เนื้อนะครับเนื้อถ้ากินเยอะ
ขอบใจจ้ะ
อืมไขมันเยอะ ขอบคุณครับลุงตุย
คำนั่งโดนนี้มันได้หลายคำนี่
โอ้มา <laughs>
หลายเลย
กินอีกกินอีกก็ได้ เนี่ย ของกินดีๆนะครับใครๆก็อยากกินด้วย <laughs> บ่ดียังไงครับพี่น้อง <laughs> ใส่ถักเปียครับพี่น้องใส่ถักเปีย นี่ล้นเปาะ น้ำจิ้มบ่ต้องตำมักทั่วครับพี่น้อง เนี่ยครับ สุดยอดกรอบ
ก็มีแท้ ที่แหละ เออลงมันวิธีเขาไปเบิ่งเทื่อนึงเขาก็ซื้อคือกันมาลวกซื้อคือกัน
โอ้ยเอาพริกสดมายำจักบาทเนี่ยดูเผ็ดมาถึงใจมาครับครับ <laughs> ไม่ได้ว่าครับ
คนกินนะ เก่งเนาะ
กี้มันบริษัท
เนื้อไม้มันก็เหลือ ย่างมันก็แบบ ไม่กินล้น
เออ
ร้ายเติบแล้วมันแข็งลงแล้ว
อืม
แข็งลงแล้วเติบแล้ว
รถเนาะ
นี่
แต่อีน่ะ
นี่คือพริกสด
มันคือบ่หนาว
หืม
มันคือบ่หนาวเลย
โอ้ยเสา
โอเคพี่น้อง
เอาโอ้ยมาแล้ว
ขึ้นนอนหมดเลย จากคนที่เอ็ดโมงไปถึง
มัน
ขับรถมาเองเลย ขับรถมา มาฮอดเฮ็ดกัน4 ทุ่ม
ไปให้อยู่เออจะอะไรกดบอก
มื้อนี้แซ่บอยู่หน้าบ้านครับพี่น้องแซ่บแบบสวาดเสวยอากาศดีบรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีเลย
แล้วลงแล้วก็ อันหัวมากแล้วก็สั่งแล้วแหละบ่ให้มัน
มาตามนะเสา บอกได้ รอที่เสาห้า จะว่าไหนตู้โทรไปโทรเราเลยว่า
อื้อหือ
มาได้หนึ่ง
อื้อหือคือสุดยอดของสุดยอดครับพี่น้องอื้อหือ
แล้วนั่นเราก็ เดี๋ยวมันคนกินหรอ
แค่หนึ่งล้าน
ของดีของแซ่บ
ไล่บอกหานั่น
ได้บนไร
บอกปลา
นี่ใช่คนยังไม่ได้เกี่ยวเลย
อุ้ยต้องเขา แล้ว
ความสุข
พ่อแล้วเราของอยู่ ก็นอนมึงทำพูดแบบนี้แบบเพิ่มแบบนั้น
พี่น้อง ตำบักถั่ว
มันใกล้เลยก็
จนสิเบิดแล้ว
เป๊ะ
แซ่บแห้ง
เป็นได้ไข่
บอกได้ก่อนเลยว่า บอกไว้ก่อนเลยว่าตำบักถั่วปีครับพี่น้อง
ธรรมดาระวัง มันทำก็แบบก็บอกเลย
ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะ
คนยาวแล้ว
เป็นถั่ว ไม่ยาวเท่า ถั่วอ้วนๆลายๆ ถ้าใครกินจะบอกได้เลยว่า มันอร่อย แซ่บหลายครับพี่น้อง
หมูมันก็โตเป็นแรงอยู่
โอ้ คัก
ได้สอง มันไม่ที่ว่า กิน โล200สุด เจ้ามันมีน้ำใจเลยคนปิดน้ำ
ไม่เราพูดแล้ว เราพูดแล้ว
คนก็
เปิดแล้วมันจะเปิดเขาบอกว่านี่วันนี้เขามาข้างกันเราข้างกันข้างกันที่มันนี่แหละโอ้มันก็ยากเปิด แต่จะพอแล้วได้
ตกน้ำที่แล้วเราก็ ไม่ใช่ก็นี่ก็คือ แบบแข็ง มาแล้ว1 200,000 300,000 บาทเดียว ตามเลย
ผู้ไทยอิ่มครับพี่น้องการกิน อิ่มกับพ่อ กินพออิ่มกินพอดี เหลือก็เอาไว้อุ่นกิน เผ็ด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  โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งห้อง เลาะกินเลาะเที่ยวหรือว่าเลาะกินเลาะเที่ยว Channel ผมวาดศิลป์ผู้กินเก่งขอขอบพระคุณท่านหลายๆเด้อครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยมีเงินใช้รวยรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ
ตายบ่หรือจังได๋